กราบสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็มาอีกแล้วพี่น้องบ้านน้อยดอนคอง พ้อกับพี่น้องอีกแล้ว แต่ว่ามื้อนี้ก็มาพ้อ มาเจอ <laughs> มาเจอคอกเข้มพี่น้อง มันตะลิตนอยู่ดอกวะ ขาย คือสิขายสามโตแม่นบ่ ขึ้นมาแล้วสองโต แต่ว่าตัวนี้บ่ยอม บ่อยากไป
ขี่รถออกไปถนนนี่นะ ลาไป เชือกจะขาดแล้ว ขาดแล้ว หมอตัวนี้หน่วย
ตัวนี้เนาะ อุ้มขึ้นรถ
นั่นแหละ เอาเนี่ย
มันบ่อยากไปพี่น้อง มันงอแง
หลายๆ หลายเชือกดิ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
จะคิดฮอดหมู่ฮอดพวก บ่อยากไป แต่ว่าขึ้นรถไปแล้วสองโต ปกติก็มาถ่ายอยู่นี่พี่น้อง คอกเข้มแน่ คอกนั่นแน่ คอกนี่แน่ วันนี้ก็มาเจอนี่พอดี ขึ้นไปแล้วสองโต แต่ว่าตัวนี้บ่ยอม บ่อยากไป โอ้ย โอ้ย ตาย <laughs> ฝนมันตกไปแล้ว คอกมันก็เลยเป็นจังซี่ ไปลูกไป เขาจะเอาไปเลี้ยงดอก อยู่นี่ก็หลายโพด ขยับขยายออก คอกนี่ก็บ่แม่นน้อยๆแล้ว 30 กว่าพุ้นแล้ววะ อันนี้ก็แบ่งออกไปสามโต ยังบ่ยอม พวกมารอทั้งรถแล้วสองโต เลี้ยงไว้จั่งซี้ล่ะพี่น้อง พอได้แก้ขัดแก้จน ใครก็ซุ่มบ่มีอยู่ ไปลูกไป ลุกลุกลุก
ดึงหลังมา ดึงหลังขึ้นมานะ เอา ดึงมา ดึง ดึงด้านนี้มา เอา เอา
กันหลายๆ ก็เกี่ยวหญ้าให้บ่ไหว
เอา ฮอดแท้ๆ แล้วรถ
คอยทยอยออกไป
ฮอดแท้ๆ แล้วรถน่ะ
เป็นเด้อ
ไปครับก่อนก่อน เขาว่าเขาเลี้ยวไตเนี่ย
บ่พี่ผมก็ดึงขึ้นอยู่ดอก บ่ต้อง
ไอ้หลอกอะ พี่หลอกวะ บ่เจ็บบ่ พี่หลอกวะ ก็ได้แล้ว เขาบ่ยืน
สัญชาตญาณของสัตว์พี่น้องเอ้ย มันก็สิคิดว่ามันสิพากูไปไสเนาะ มันสิพากูไปฆ่าบ่เนาะ มันก็ย้านตายคือกัน มันก็เลยบ่อยากลุก ลุกลุกเร็ว เขาสิพาไปขี่รถ ขี่รถแล้วก็แล้วดอก บ่ได้ย่างดอก เขาสิพาไปหาอยู่หากินหม่องหญ้างามๆ ไปโลด
นี่แหละใส่เปี้ยพงแล้วก็เดี๋ยวดิ้งแล้วก็ไป
ไป ลุกแล้ว
บอกไงบ้างมื้อเนี่ย
เห็ดเผิ้งพี่น้อง เห็ดเผิ้ง แล้วก็เห็ดเผิ้ง
เขาขายโลเท่าไหร่ล่ะ
อุดมสมบูรณ์
ขึ้นเลยอะ
ใส่ละนี้มึงมา มาน้อยเจ็บมึง
โอ้ย คนมาแสนจำกัน แกรถตะคนเปิดเพลงก็บ่ได้ แสบตามาแดนแสบตา
ยังงาม
<laughs>
มาเอาไม้ก่อน ง้างขาไปเนี่ย สอดง่ามขามันไว้ทีไงเลยนะ เอาสอดง่ามขาตัวนี้เหรอ สอดทั้งดัก งัด
สอดง่ามขา สอดไปหนาเลยอะ
ตัวอื่นเขาก็บ่ยากพี่น้อง <coughs> มีตัวนี้แหละ
ข้างคุณ ข้างคุณ ข้างนี้
มันก็บ่อยากไป มันบ่อยากไป มันห่วงหมู่ห่วงพวกอยู่
เออ สอด สอดลงไป
เอาสอดมา
ทางคุณละ สอดทางคุณละ
เอาสอดทางคุณมา ทางนี้มันขาเทียมหัว ตาก็ขึ้นแล้ว แม่นกัดหางก็บ่ลุกงัวแบบเนี้ย
บ่มีลุก
สอดน่ะ สอดใส่ง่ามขา ได้ มันบ่คาหยังทั้งนั้น มันได้อยู่ดอก
เอาเชือก
เฮ้ยพ่อ เอาเวลาถึงมาไม่บอกผมเดี๋ยวยิงเลย เร็วเลย
กำลังหาวิธีการอยู่ จะรถแมคโครซะแล้วง่ายดี เอาเชือกผูกข้องท้อง ยกขึ้นเลย สบาย
เอาขาหน้า ปล่อยเลย
มา มา พ่อลงก่อน
ปล่อยขึ้น ปล่อยขึ้น มาบ้าเหี่ย ปล่อยมัน ดึงดากมันมาทางพี่อีก เออ
เอา หนึ่ง สอง
ขาเด้อ นี่ข้อขาระวังเด้อ นี่ขามันถีบนะ
เอามันอยู่กับตีน
โอ้
ถีบบ่ได้ดอกลักษณะเนี่ย
โอ้ได้ มันบวกไม่ได้ งัวเนาะนี่
อ๋อ เนี่ยละ ถีบบ่ได้ดอก
สอดได้ปะ สอด สอดข้างหน้า
เออ พี่ดังเอา พี่ดังมาทางพี่ ไอ้บ้านขามขึ้น
แหย่มา แหย่มา เออ เอาคนหนึ่งมาจับพี่ คนหนึ่งมาจับพี่
ตอนนี้ก็ปล่อยพี่น้องเลย <laughs> เขาขายอยู่หากิน อันนี้ก็ขึ้นรถ เอาเข้าไป ได้เวลาปล่อยแล้วเดี๋ยวปล่อยไป ดีแล้วหมู่สูบ่ได้ขึ้นรถ
ว่าสิว่าไปได้หวาน แต่เอาไป บัดเมื่อไปฝนบ่ตก บัดเมื่อบ่ไปฝนมันตกทั้งหัว
เขาโชคดีเขาได้ขึ้นรถ
แล้ววันหัวดึงหัว
พอ จม คนหนึ่งอยู่ข้างนี้เดี๋ยวคนหนึ่งอยู่ข้างนี้
วางไปทางนั้น
ได้หันเลยระวัง
จมแล้ว
ได้หันเลยเลย
ขาขา
ขาขึ้น
ขาขึ้นกันขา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 
ขาใต้ขาใต้ มันไม่
ไปขึ้นไปไปขึ้นรถ
แต่มันบ่นอนก็บ่ยากพี่น้อง
วันไหน
นอน
ไปหาทอง
เอาทำได้เลย
อีดากมันน่ะนะ
เอา
เอาคืนนึงแล้ว
เอาหนึ่งสองสามเอาแง่มึงมาดิ
ขา
ได้หันได้หัน เอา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 
ได้ปะ
เอา
เอาไม้หนุนดากล่ะไม้สอดงามดากมัน
มา
ไม้สอดงาม
เอาหนึ่งสองสาม
มาพอแล้ว
เอาหนึ่งสองสาม
คนไหนปะเนี่ย
ไม่
อะไร
ถอยไม่มา
นี่แหละเอาใจดี
เอาดึงถอยมาไง เอาก่อน
เอ้ย
มันบอลมันบอลอย่างนั้น
ไม่ตัวนั้นถอยมา วันเดียวไม่ตัวทั้งไหนถอยมา
เออมันนี่แล้วเออมันสิลูกแล้วบัดนี้
ไป
ได้การแล้วบัดนี้
ได้คืนนึงแล้ว นี่แหละเอาไหนได้โอเคแค่นี้แค่นี้โอเค
เอาเลยเอาเอา
เอา
เอามาไปไปอยู่ดากวัน งัดดากงัดดากขามัน
มา
เอาไปงัดดากคุณแม่แจง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย
ฮะ
เชี่ยนี่เอาไปขนาดได้ไหม
เชี่ย
เลย
เชี่ย
เออเชี่ยนี่แหละ
เอาไปช่องมาเอาไปช่องมางาคุณดึงช่อง
เออดึงได้
มันไม่อยากขึ้นจริงนะ
มันจะไปปลาอ้อย
ขนาดนี้เอาตามตามเลย
ไม่ใช่หูนี่
เอาตามตาม
เอา เลย
ดึง
เอาเอา เอา
เอาอีก
หนึ่งสองสาม
เสียขาได้จากคนได้
บ่บ่
เฮาดึงเนาะ จับคน
หนึ่งสองเอา
ดึง
เอา อยู่แล้ว เอา
เอาตัวนี้ออกลูกแกงเอาตัวนี้ออกไปข้ามดากมัน
ข้ามดากข้ามไว้ข้ามไว้
ไปข้ามดากมัน
ขาหน้ามันกินร้อนกว่านะ
เอาผู้ใดไปเก็บเห็ดอีกล่ะ
เอา
เดี๋ยวเอากับพวกเขานั่ง
สาวนี้นี่นะ
พ่อเอาช่วยดึง
บัวแมนดอกเบื้องหนังที่กับผู้
ไอ้ดึง
ไปไป
ดึง
ไป
ไปเราจิตน้ำมัน
ดึง
เอาไป
ปลามือวานได้มาตัวหนึ่ง
แล้วมันก็ไปน้ำหนอง
ขาหน้า
ดึงเชือกตัวนี้
ไปสิขึ้นแล้วก็บ่ขึ้นพี่น้องเอ้ย
เอาดึงดึงดึง
แฮงคนเนาะ
ดึงด้วย ดึงด้วย ดึง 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 ดึง
มันก็สู้เครื่องทุ่นแรงบ่ได้ดอก
ไอ้คอมันยก
อันนี้ใกล้จะขาด ใกล้จะขาด
เชือกสิขาดแล้ว มาเชือกคอก็สิขาดแล้ว หนังกดกด
ตายอ่ะ
พวกก้อนก็ดิ้นอีก
เชือกเอา
ดึง เอา บ่พร้อมกัน บ่พร้อมกันเนี่ย
มัดไว้ โอเค
เอาสองงามดากเลยลูกจัง
เอา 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 เอา
เอา อย่าพร้อมเลยกับเพี้ย
ดึงหางไปพูดไปเดี๋ยวเอาขามัน
เอาเชือกได้หรอก เอาเชือกได้หรอก
ดึงไว้ ดึงไว้
จะมาดู
ดึงไว้เด้อ ไม่ต้องหย่อนเด้อ
เออ
มันเป็นยังแท้ว่ะ เอาละลูกขึ้นเจ้าของไป มึงก็สิได้นอนไปในรถล่ะ
มันก็บ่เข้าขามันเด้ เข้าขามันก็สิเอาดากไว้ซั่นตัว เออ
สอดง่ามขา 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 เอา
เอา กระโดด
เอา
โอ้โห ไปเลย
เอา เอา ไปเนาะ
เอา ยันมา เอ้ย เอ้ย เอ้ย
ขา ใส่ขา ขาเข้าก่อน
ดึงหางไปพุ่นปะเนี่ย
ดึงหางไปพุ่น
เออ ได้แล้ว เดี๋ยวปิดประตูก่อน
เออ ไปผูก
ของจริงตรงนี้อันนี้มันกระโดดหนี มันลุกขึ้น แต่นั้นก็ลุกอยู่แล้วล่ะ เดี๋ยวลุก ลุก
พูดอะ พูดเอาไปทั้ง
ตัวมันบ่ขาดเด้อ กูว่าเขาเองไปเอามาตะปาอ้อยคุณเด้อ สามบาท เมื่อวานอีผัวเอิ้นเจ้าว่าเจ้าปีนขึ้นไปน่ะ
เอามันก็ฟ้าวไป มันย่านไม่ได้ขึ้นรถ มันก็ไปล่ะ
ผัวว่าอีผัวหัวมาเหมือนแล้วเจ้าปีนขึ้นไปยังโอ้เจ้าปีนขึ้นไป
ปีนขึ้นไปว่าแต่แท้มันย่างไปเท่าเนาะ โตทั่วที่ย่างไปฮอดรถอีก
ตำรวจเขาสิเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวเห็นอีผัวว่าเรามาจอดรถเนี่ยเรา
ขึ้นนี่ทรมาน
เออ ขี้โกงแท้เนาะ
นี่ได้แล้วเนาะ
คนละบ้าน โอ้ย ไปเอารถ
ขึ้นล้อ
ไปไป มันย้อนลูกเลยขี้โกงแท้
พอ พอ พอ
แถมไม่ได้ปัดทางไม่ต้องหรอก
โอ้ย เห็นเงาแล้ว
หากินไปแล้วบัดนี้ แตกแล้ว แตกแล้ว ไปน้ำไปขวาน
ได้เวลาพี่น้อง 10 โมงกว่าๆ ซุมขึ้นรถก็ขึ้นไป ซุมบ่ขึ้นรถก็หาอยู่หากินอีกต่อไป <laughs> คอกใหญ่ <coughs> คอกเข้ม ก็หายไปสามโต คือลุยขี้ตมบ่คัก <laughs> หน้าฝนจังซี่ก็คืออยู่พี่น้องเอ้ย เป็นงัวเจียบตมนี่ไคอยู่ หน้าฝนเราแห้ง <clears throat> แล้วมาฝนก็บ่เจอ อันนี้ก็ลมอยู่ดอก แต่ว่าเมฆหลายอยู่ ก่อนที่ฟ้าฝนก็คือมีอยู่ เบิ่งมันสิตกบ่ เมื่อวานนี่ก็บ่ตก แต่ว่าเมื่อคืนนี่ริน รินแบบรินย่อยๆ รินย่อย รินใหญ่ครับ ริน รินน้อย รินใหญ่ รินน้อยแน่ รินใหญ่แน่ เมื่อคืน ก็ไคกว่าบ่เฮ็ดหยังอยู่ดอก สะออนแต่งัวคอกใหญ่ มีแต่โตอ้วน หลายแต่โตอ้วน แต่ว่าคอกขายไปเมื่อกี้นี่บ่ค่อยอ้วนปานใด ฉายาว่าคอกเข้ม ส่วนมากมีแต่สีเข้มๆ คันมันมีไว้ก็พอได้แก้ขัดแก้สนอยู่ แต่คือเห็นตอนเลี้ยงเนี่ยมันยากโพด ตะเกียกตะกายหาหญ้า หม่องเลี้ยงมันบ่ค่อยมี หญ้าก็บ่ค่อยมี แบกขี้ตาขึ้นมาแต่ละคน โอ้ย หาเกี่ยวแต่หญ้า ยอมอยู่ดอก ผู้มาซื้อก็อยากได้แต่ราคาถูกๆ สามตัวว่าหั่นก็ 30,000 หน่อยๆ บ่แม่นตัวน้อย ตัวบักใหญ่เลย สองตัว น้อยอยู่ตัวหนึ่ง 30,000 ต้นๆ ก้อนขี้เมฆก็คือมีอยู่ดอกพี่น้อง ก็หย่อนลงมากันอีกแหน่ เติมน้ำไปเรื่อยๆ อย่าให้ขาดไปเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์บ่ไหว
โอ้ย เออ ถือว่าเด้อ กินข้าวแล้วเนี่ย กินข้าวเช้าข้าวเที่ยงอะนะ
คือเสืออยู่เนาะ ยายเองยังบ่ทันได้ไปอยู่ 4 โมงครึ่ง 10 โมงครึ่ง <laughs> บ่ทันได้มีผู้ใดออกอยู่ ออกมาคอกเดียว สองคอก อยู่ในบ้านนี่พี่น้องเอ้ย ลม ลม ว่าออกไปแก้มลิงนี่สุดยอดเลย เมื่อวานนี่บ่ลม แต่ครึ้ม พอได้เฮ็ดงานอยู่เมื่อวาน โอ้ย นี่คือบ่เห็น บ่อาทิตย์บ่เห็นเลย เห็นแต่พอให้ 70 บ่ทันได้ปล่อย สมาชิกหายไปสามตัว <laughs> แบ่งเบาไปอีกสามตัว ตกลงมาหลายมื้อแล้ว น้ำมันสิขึ้นบ่ บางคนเพิ่นว่าย้านน้ำท่วม ว่าคือน้ำสิท่วม แต่ว่าเป็นจั่งใดดอก เดี๋ยวนี้ปูมันไต่ข้ามถนนพี่น้อง เอาเป็นฤกษ์เป็นยามพอดีว่าซั่น มื้อวานนี่แตกยาวๆ อยู่ มันสิคือปีน้ำท่วม ปูน้อยๆ มันย่างข้ามถนน แต่ว่าย้านน้ำท่วม ยังบ่ได้เกี่ยวอยู่ว่าซั่นว่า มันสิแม่นบ่ มาสำรวจหยัง แต่ว่าผิดปกติ ว่ามันหนาวโดน ปีนี้หนาวโดนอีหลี 3 เดือน 3 เดือนกว่าๆ ขออภัยหลายๆ เด้อ บ่ได้แล้ว มีแต่รถครับ ผูกคอได้ก็เป็นหนุ่มแล้ว <coughs> ย่านได้อยู่บ่โดนอยู่ บ่ได้ บ่ได้สิเขาสิพาขึ้นรถ ได้ก็ยังขึ้นแล้วกัน ไปต้น มันตัดอยู่พี่น้องเอ้ย อันตราย อันตราย ย่านเขาพาขี่รถ แค่นั้นพันเอาเลย อะไรอันตราย จ่อยแล้วดีแล้ว เราบ่อ้วนปานใดแล้วล่ะ เหลี่ยมพี่น้องเอ้ย จะมาแต่ไสบุญบัดนี้ ปล่อยมาแล้ว ไปแล้ว อยู่แล้ว สองคนงัวว่าซั่น ไปก็ขับ ธรรมดานะ แพงพี่น้อง แต่ว่าน้ำวนครับ ตึงอยู่ดอก ตึงหน่อย ทางไปบ่ดีพี่น้องเอ้ย บ่ได้ ก็ได้ส่งฮอดแค่นี้แหละ ควรใช้เวลา ขอบคุณหลายๆ เด้อ ที่เข้ามาเบิ่ง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ มีสุขภาพแข็งแรงนะครับเด้อ อย่าเจ็บอย่าไข้ อย่าป่วยอย่าจน เจอแต่สิ่งดีๆ งามในชีวิต เข้ามาแล้วขอคนไลค์นะครับเด้อ เป็นกำลังใจกัน วันนี้ลมแฮง เดี๋ยวไว้เท่านี้นะครับเนาะ ครับ คลิปหน้า คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ